ยาปลอดภัยจากเภสัชกร
คุณผู้ชมคะในช่วงที่แล้วนะคะคุณหมอได้ให้ความรู้เกี่ยวกับโรคของตาแห้งค่ะแล้วก็วิธีการรักษาช่วงนี้เลยล่ะค่ะเราจะมาขยายความของยาที่ใช้รักษาโรคตาแห้งกันนะคะเมื่ออยากรู้เรื่องยาก็ต้องถามหาเภสัชกรและเภสัชกรที่จะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้ก็เป็นเภสัชกรสาวสวยซะด้วยนะคะขอต้อนรับเภสัชกรหญิงจิราพรเลาหะจรัสแสงหรือพี่ตาลของวุ้นนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Baby, you know that I miss you. I wanna be with you tonight, but I cannot, baby girl, and that's the issue.
พี่ตาลคะยาที่ใช้รักษาโรคตาแห้งนี่เป็นยาประเภทไหนคะ
ค่ะ ผลิตภัณฑ์นะคะที่ใช้สำหรับช่วยลดอาการตาแห้งนะคะ ก็คือน้ำตาเทียมนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ซึ่งน้ำตาเทียมเนี่ยถูกผลิตขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะมีคุณสมบัติเลียนแบบน้ำตาที่ใกล้น้ำตาธรรมชาติของเรานะคะ
อืม
ซึ่งจะมีทั้งรูปแบบที่เป็นยาหยอดตาแล้วก็ยาป้ายตานะคะ
ค่ะ
น้ำตาเทียมเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันนะคะ ก็คือน้ำตาเทียมที่มีส่วนผสมของสารกันเสียนะคะ
อืม
ส่วนอีกประเภทหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นน้ำตาเทียมที่ปราศจากสารกันเสียค่ะ
อืมค่ะแล้วยาที่ใช้รักษาโรคตาแห้งนี่มีวิธีการใช้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ อย่างที่บอกไปแล้วนะคะ จะมีสองประเภทด้วยกัน ก็จะเป็นยาหยอดแล้วก็ยาป้ายนะคะ
ค่ะ
เริ่มจากที่ยาหยอดตาก่อนนะคะ โดยวิธีการหยอดตาที่เป็นน้ำตาเทียมเนี่ย ก็จะไม่ต่างจากยาหยอดตาทั่วๆไปนะคะ ก่อนอื่นจะต้องล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ
อืม ค่ะ
ในกรณีที่มีขี้ตาเนี่ยจะต้องเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นให้เตรียมท่าที่เหมาะสมกับการหยอดนะคะ อาจจะเป็นท่านอน ยืนหรือนั่งก็ได้นะคะ
อ๋อค่ะ
แต่จะต้องอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ทำให้สูญเสียการทรงตัวนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยให้แหงนหน้ามองขึ้นข้างบนนะคะ ดึงหนังตาข้างล่างลงมาสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้มีช่องสำหรับรองรับน้ำตาเทียมที่จะหยอดเข้าไปนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
หยอดน้ำตาเทียมหนึ่งหยดนะคะ ระวังอย่าให้ปลายหลอดเนี่ยสัมผัสกับส่วนใดส่วนหนึ่งของตานะคะ เพื่อเป็นการป้องกันการปนเปื้อนที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ
อืม อ๋อ
หลังจากหยอดแล้วนะคะ ให้หลับตาสักครู่หนึ่งนะคะ หากมีน้ำตาที่เป็นส่วนเกินเนี่ยไหลออกมานะคะ ให้ใช้ทิชชู่หรือว่าผ้าแห้งเนี่ย ซับออกเบาๆนะคะ
อืม
กรณีที่เป็นยาป้ายตานะคะ ก็หลักการคล้ายๆกันนะคะ ก็คือล้างมือให้สะอาดนะคะ
ค่ะ
เช็ดขี้ตาออกก่อนนะคะ แล้วก็ ดึงหนังตาข้างล่างลงมานะคะ พร้อมกับบีบยาลงในกระพุ้งตานะคะ โดยที่เริ่มจากหัวตาไปทางหางตานะคะ
อ๋อค่ะ
ระวังอย่าให้ปลายหลอดสัมผัสกับดวงตาเช่นกันค่ะ หลังจากที่ป้ายเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้หลับตาเบาๆนะคะ แล้วก็กรอกลูกตาไปทางซ้ายและทางขวานะคะ
อ๋อ
หรือไม่อาจจะใช้นิ้วเนี่ยคลึงบริเวณเปลือกตาเบาๆนะคะ เพื่อเป็นการกระจายยาให้ทั่วดวงตาของเรานะคะ
อ๋อ
ในกรณีที่เราจะต้องใช้ยาหยอดตาหลายๆชนิดร่วมกันนะคะ จะแนะนำให้ใช้ยาหยอดตาก่อนนะคะ แต่ละชนิดเนี่ยจะให้ห่างกันอย่างน้อย ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ เพื่อให้ยาออกฤทธิ์ได้ดีขึ้น
อ๋อ ค่ะ
ส่วนยาป้ายตาเนี่ยจะเก็บไว้ใช้ในตอนสุดท้ายนะคะ เนื่องจากความหนืดจะมีมากกว่ายาหยอดตาค่ะ
อื มแล้วยาพวกนี้นี่มีวิธีการออกฤทธิ์ยังไงบ้างคะ
ค่ะน้ำตาเทียมนะคะทั้งชนิดที่เป็นยาหยอดแล้วยาป้ายนะคะ
ค่ะ
จะช่วยลดอาการตาแห้งโดยไปเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ดวงตานะคะ
ค่ะ
จะช่วยปกป้องแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นแก่ดวงตาของเราทำให้เรารู้สึกสบายตาขึ้นค่ะ
อืมแล้วยาพวกนี้นี่มีผลข้างเคียงไหมคะ
คือน้ำตาเทียมนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเพียงสารเพื่อช่วยการหล่อลื่นดวงตานะคะ
อ๋อค่ะ
ให้ดวงตาของเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นมากขึ้นจึงไม่ทำให้เกิดอันตรายต่อดวงตาแต่อย่างใดนะคะยกเว้นในคนไข้ในรายที่ไวหรือว่าแพ้สารกันเสียนะคะ
อืม ค่ะ
คนไข้กลุ่มนี้นะคะสามารถที่จะหันมาใช้น้ำตาเทียมที่ปราศจากสารกันเสียได้ค่ะโดยใช้เป็นวันต่อวันค่ะแต่ราคาก็อาจจะสูงกว่าค่ะ
อ๋อ อืมหากว่าเพื่อนเราเป็นโรคตาแห้งเหมือนกันเนี่ยค่ะเราสามารถใช้ยาของเราให้เพื่อนเราใช้ได้ไหมคะ
ข้อนี้นะคะจะเน้นนิดนึงเลยก็คือไม่ว่าจะเป็นยาหยอดตาชนิดไหนก็แล้วแต่นะคะ
ค่ะ
ห้ามมีการใช้ร่วมกับผู้อื่นเด็ดขาดเลยค่ะเพื่อเป็นการลดการปนเปื้อนนะคะแล้วก็ลดการติดเชื้อร่วมกันค่ะ
อืม อืมแล้วยาพวกนี้นี่มีวิธีการเก็บรักษายังไงบ้างคะแล้วเวลาเปิดใช้เนี่ยจะสามารถใช้ได้นานแค่ไหนอะคะ
ค่ะน้ำตาเทียมนะคะสามารถเก็บไว้ที่อุณหภูมิห้องได้นะคะโดยที่ไม่ร้อนหรือไม่ชื้นจนเกินไปนะคะ
ค่ะ อืม
น้ำตาเทียมที่มีส่วนผสมของสารกันเสียเนี่ยหลังจากที่เปิดแล้วนะคะจะมีอายุอยู่ได้หนึ่งเดือน
ค่ะ
ส่วนน้ำตาเทียมที่ปราศจากสารกันเสียนะคะ
ค่ะ
ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบริษัทนะคะบางบริษัทก็จะแนะนำให้ใช้ครั้งเดียวแล้วก็ทิ้งไปเลยแต่บางตัวนะคะก็สามารถเก็บไว้ได้ตั้งแต่
อ๋อ อืม
สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
อ๋อค่ะคุณผู้ชมคะยาทุกชนิดนะคะแม้จะมีคุณประโยชน์แต่ว่าก็มีโทษมหันต์เหมือนกันนะคะหากคุณผู้ชมใช้ไม่ตรงกับโรคนะคะเพราะฉะนั้นนะคะในการใช้ยาทุกครั้งควรจะใช้ตามคำสั่งของแพทย์แล้วก็คำแนะนำของเภสัชกรอย่างเคร่งครัดเลยนะคะสำหรับช่วงนี้ก็ต้องขอขอบคุณเภสัชกรสาวสวยเภสัชกรหญิงจิราพรเลาหะจรัสแสงขอบคุณพี่ตามากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
พักกัน
ก็คืนเข้าไป ที่ใจ มา เลือกใช้ ให้ปลอดภัย โปรดวางใจ แต่เธอสักการ